ต่ายลูก
ช้างช้าง
กระต่าย
โอ้ยดูดิ
ไปเดินหาลูกเดินหา
โอ้ยชอบ
ไหนพี่ต่ายอยู่ไหนลูก
ดูดิ
อะ เรียกพี่ต่ายเลยลูกพี่ต่ายจ้า แต่กระต่ายจ้าพี่ต่ายจ้า
จับจับจับเลย
เล่นกับแป้หน่อยค่ะ
จับเลย อุ้ย นู่นนู่นพี่เปตัวหนึ่งนู่นนู่น
ตัวหนึ่งอยู่ไหนคะ
ดูดิโอ้ยยืนกระต่ายสองขาเลย เร็ว นี่พี่เปเร็ว มีการเขย่าขาให้มันไป กระต่าย เรียกสิ
หนูทำอะไร
กระต่าย จ๋าป้ายืนดูอยู่เอา
อันนั้นนะ
กระต่าย เรียกสิ นั่น เฮ้ย เขาอยากไล่
กระต่ายจ๋า ว้ายเปิดพุงโชว์อีก
โอ๊ย
อุ้
พี่ต่ายเขาวิ่งหนีแล้วก็เห็นพุงอ่ะ
ย แม่จ๋าพี่ต่ายตกใจลูก ไปไป